นอนเดี๋ยวนอนนอนนอนเอ้าอยู่ชอบสายตั้งเหรอ
นอนเอา เออ
ขึ้นขึ้นตรงของตัวเองนะ
อ่า
โอเคโอเค
นี่ใครจะทำอะไรอ่ะ
แม่
อยากเป็นนางร้ายอ่ะ
เอาจริงเฮ้ยแลบลิ้นไปแล้วอ่ะโอ้ my god
ก็หลับตานะ
อ่าหลับตาครับอันนี้นะครับก็คือเป็น Burberry Collection ใหม่ใช่ไหมครับอันนี้สีศูนย์
นี่คลิปเหรอ
ใช่ใช่
ห้า อ่า นะครับ ก็คือตูนอ่าดูดูตาตูนก่อน
ตาตูน
โล้นโล้น โล้นโล้นแต่ตาตูนเนี่ยเห็นว่ามีมีชั้นซึ่งสังเกตได้นะครับ
โล้นมาก อืม
อ่า เราเลือกสีน้ำตาลเข้มนะครับมองล่าง
แล้วไอ้ข้างหลังนี่มันคืออะไรมองล่าง
มองล่างนะครับ แล้วก็
แล้วก็เมื่อยด้วย
ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็เหมือนกับแบบว่า เป็นการคัดเบ้านะครับ
เฮ้ยแล้วข้างหลังเขย่าทำไมอ่ะ ข้างหลังเขย่าทำไมวะพี่
<laughs> มันเป็นคลิปที่สนุกมากอ่ะ
เฮ้ยกลัว
อ่ามองตรงครับ เห็นไหมฮะ ถ้าดูตาสองข้าง
อือหือคัดเบ้าค่ะ
เห็นนะ มันจะคมขึ้น เนี่ย เห็นนะ มันจะคมขึ้น
เบ้า
แต่แต่กรุณานะ ถ้าตาไม่เห็นชั้นแบบตูนเนี่ยอย่าลิคัดเบ้า
เฮ้ยแล้วข้างหลัง
<laughs> อ่ะ ต่อไปนะครับ มองบนครับ
มองข้างบนครับ
อ่า ข้างล่างนะครับ
จะลงข้างบนหรือข้างล่างครับ
ผมก็ไม่ไม่ไม่ข้างบนแล้วก็
อ๋อโอเค
ทางล่าง เพราะเนี่ยเป็นส่วนที่ผู้หญิงไทยไม่ค่อยทากันคือไม่ค่อยเอาอายแชโดว์เนี่ยมาทาตาล่าง
อือหือ
นะครับ มันจะช่วยให้ตาโตขึ้นอ่ะ มองตรง
มองตรง
อ่ะ
โอ้โห
<laughs> โอเค
ไอ้ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ กลัว
<laughs> โอเค มองล่างครับ อ่ะทำเหมือนเดิมนะครับ ตรงปลายเนี่ย ชิด โคน
ชี้ที่แปลว่าขี้
อุ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ย
ตายแล้ว
มีเสียงตี๊ดปะ
อ่ะนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นนะครับ ไล่
อืม
แต่นี้ไล่แค่กลางนะ ไล่แค่แบบกลางๆเอง
ทำไมมันมืดอ่ะ
แล้วช่วยกันจิ้มดิอ่ะมองไม่เห็น แค่ถือ
ทำไมมีมือเราอยู่ตรงนั้นเราเดินไม่มี
อ่ะมองตรงครับ
นะ
นะ นะครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วเนี่ยถ้าอ่า
อยากเป็นนางร้ายอ่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าต้องการความเนี้ยบนะครับ ก็คือสีอ่อนสุดนะครับ มาไล่ตรงขอบ พอไล่ตรงขอบเนี่ย สีมันก็จะ
อุ้ยเหมือนในแบบเลยอ่ะ
เบาลงโอ้จริงเหรอ
เหมือนที่คาร่าใช่ปะนางแบบคนเนี้ย
เออ คนนี้ นะ
อ๋อ
ปลายตานะครับ มองบน
นี่ตั้งใจไหมพี่บุ๊กตั้งใจใช่ไหม
ตั้งใจสิ นี่ตั้งใจทำอย่างดี
ติดมากเลยเหรอ ติดมากติดข้างในอะ
โอเค มองตรงครับ
อ๋อ
เห็นนะ โอไหมดูคมขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถามว่าทำไม
คมค่ะ เฮ้ยแล้วข้างหลังคืออะไร
มีถ่ายวิดีโอด้วยหรือเปล่าคะ
ถ้าถ้าถ้าถ่ายทำลุคเนี้ยเพราะว่า
ใช่ค่ะ อุ้ยมืดค่ะมืด
คนมือ
มืด
เพราะว่า เพราะว่าคือตูนเขาเริ่มมาแล้วอ่ะด้วยด้วยอายไลเนอร์ที่เข้มนะครับ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยเข้มเนี่ยบางคนมีแต่ liner อย่างเดียวมันไม่ได้ มันต้องมีการแต่งตาด้วยนะครับ
อืม
อ่า แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปต่อไปซ่อมอย่างอื่นนะครับโอเค
ซ่อมซ่อมอะไรคะรีแพร์
มีเออนี่
อ๋อโอเคค่ะ
โอเค จบคลิปนี้ก่อน
ได้
สวยอ่ะ